ถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ เขาจะไปลงนามให้สัตยาบันในธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศทันทีครับ เรื่องนี้พูดกันมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ พูดกันมา สิบ ปีแล้วครับ ลีลาอย่างทำไม่ได้ อันนั้นติดเรื่องนั้น อันนั้นติดเรื่องนี้ ศึกษาแล้วยังทำไม่ได้ ไม่เป็นไร พรรคไหนจะศึกษาศึกษาไป แต่พรรคก้าวไกลบอกพิธาเป็นนายกเมื่อไหร่เซ็นมติสนธิสัญญาธรรมนูญกรุงโรม ไอ ซี ซี ทันทีครับ
หลังจากที่มีการกวาดต้อนให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยไปลงนามในสนธิสัญญาฉบับนี้ให้เป็นภาคีต่อธรรมนูญกรุงโรมเนี่ยในที่สุดแล้วหลาย ๆ ประเทศเนี่ย เขาค่อย ๆ ทยอยถอนตัวออกมา เพราะว่าเขาเริ่มตื่นรู้แล้วก็เริ่มตระหนักแล้วว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอำนาจในการออกหมายเรียกและอำนาจในการออกหมายจับเนี่ยจากศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยศาล ไอ ซี ซี เนี่ยมันเป็นขั้นตอนซึ่งเกิดขึ้นโดยที่เป็นการเอาง่ายๆนะฮะละเมิดอำนาจอธิปไตย ของประเทศซึ่งไปเป็นภาคี ประเทศไทยพลาดมากซึ่งไปลงนามในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ยังไม่พลาดท่าถึงขั้น ratify เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไทยต้องอยู่ห่างๆเลย ถ้ามันดีนักดีหนาเนี่ยนะฮะอินเดียกับจีนเนี่ยนะฮะ เขาจะไม่เอาตั้งแต่แรกเหรอ ถ้าดีนักดีหนาทำไมอเมริกา อิสราเอล รัสเซีย ฟิลิปปินส์เขารู้เขาก็ถอยเขาถอนตัวหมด เขารู้ว่าถึงเวลามันเป็นศาลซึ่งเป็นศาลที่ล็อบบี้ให้มีการเดินเรื่องเพื่อออกหมายจับหมายเรียกได้ ถ้าคุณต้องการให้ประเทศใดประเทศหนึ่งไปลงนามเป็นภาคีต่อกระบวนการยุติธรรม แล้วกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยจะอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศ เสร็จแล้วกระบวนการยุติธรรมนั้น จะสามารถดำเนินคดีกับบุคคลซึ่งไม่สามารถถูกดำเนินคดีในประเทศ ซึ่งไปลงนามเป็นภาคีได้ เจตนารมณ์ของการไปลงนามคืออะไรฮะ มันร้ายแรงนะฮะเนี่ย เรื่องนี้เรื่องคอขาดบาดตายทำไม่ได้ฮะอย่าไปคิดว่ากลไกระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นกลไกซึ่งบริสุทธิ์ผุดพอง กลเกมและกลไกระหว่างประเทศเนี่ยมันเต็มไปด้วยการเมืองระดับโลก
พอมาถึงรัฐบาลผม รับผิดชอบรับเรื่องต่อ ก็มีการเสนอมาจากกระทรวงต่างประเทศว่า จะให้ ลงสัตยาบันเอาเรื่องเข้าสภา ผมเห็นแล้วว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ ประมุขแห่งรัฐ หรือ Head of State ครับ ซึ่งหมายถึงสามารถฟ้องร้องใครต่างประเทศสามารถฟ้องร้องพระเจ้าอยู่หัวได้ ซึ่งผมบอกเฮ้ยเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ ผมไม่ยอม ถ้าว่าถ้าเอาแค่ฟ้องร้องนายกรัฐมนตรีได้ผมยอม แต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ ผมไม่ยอม แต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ ผมไม่ยอม ผมจึงไม่ทำสัตยาบันยอม ผมจึงไม่ทำ